บ้านไร่ อลิศ คริสตัน ห่างจอ สิบเก้า ปีเจออยู่ชนบท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวหล่อเท่ในอดีตที่ใครหลายคนรักและชื่นชอบมากในอดีตยุค แปดสิบ นั่นคือ อลิศ คริสตัน นักแสดงและนักร้องสาวมาดเท่ในสังกัดนิธิทัศน์โปรโมชั่น โดยเธอมีชื่อจริงว่า ลิลิธ ควินตัน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ทางนี้ อลิศ คริสตัน โด่งดังจากการเป็นนางแบบและนักแสดงมาก่อน เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากเรื่องแม้เลือกเกิดได้ ผลงานที่มีชื่อเสียงคือเรื่องนางสิงแก้มแดง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่ประกบคู่กับสรพงษ์ชาตรี จารุณีสุขสวัสดิ์ ปิยะตระกูลราช และอัมพาภูสิทธิ์ และยังได้แสดงละครโทรทัศน์เรื่องละครคน คู่กับฉัตรชัยเปล่งพานิช ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ จากนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดนิธิทัศน์โปรโมชั่น ออกอัลบั้มครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ใช้ชื่อว่าบอกมาเลยนะ นำเสนอในภาพลักษณ์ของสาวห้าว ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก และผลิตผลงานอัลบั้มชุดที่สอง ในปีถัดมา ชื่อว่าหุ่นไล่กา มีเพลงดังคือหุ่นไล่กา จนได้รับรางวัลสีสันอวอร์ดครั้งที่สอง สาขาศิลปินหญิงไทยยอดเยี่ยม หลังจากนั้นก็ได้ออกอัลบั้มชุดสุดท้าย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อชุดท้าทาย หลังจากนั้นเธอเองก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไปนานมาก โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมภาพและใช้ชีวิตปัจจุบันของเธอที่ต้องบอกเลยว่าเรียบง่ายและสมถะมากๆเลย ทางนี้เธอเองได้มีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการดัง พร้อมเผยถึงเส้นทางในวงการบันเทิงที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย พร้อมทั้งเผยว่าเธอนั้นหลังจากอัลบั้มที่สามก็หมดสัญญากับนิธิทัศน์ และออกไปจากวงการเป็นเวลากว่า สิบ ปี และกลับมามีผลงานในการแสดงละครหลายเรื่อง เช่น กระต่ายในเงาจันทร์ นางโชและอีกมากมาย ปัจจุบันได้ทุ่มเทชีวิตให้กับน้องหมาน้องแมวจร และใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับบ้านธรรมชาติที่บ้านไร่ปราจีนบุรีอีกด้วย สมถะมากๆทีเดียว โดยทางด้านผลงานละครของเธอนั้นก็มีมากมาย อาทิ ตีใหญ่ สองห้าสองแปด ช่องห้า แม่น้ำ สองห้าสองแปด ช่องห้า แม่เอิบ สองห้าสองเก้า ช่องห้า ละครคน สองห้าสามศูนย์ ช่องสาม กิ่งกาหลง สองห้าสามสอง ช่องห้า กว่าจะถึงท่าพระจันทร์ สองห้าสามสอง ช่องเก้า และนางโช สองห้าสี่หก ช่องน้อยสี ทั้งนี้หากใครคิดถึงและเป็นแฟนคลับของเธอ ก็สามารถไปติดตามชีวิตของเธอกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอได้เลย